สวัสดีครับ มาเจอกับสำราญบ้านนา แอปแดง YouTube นะครับ <coughs> อัปเดตกับข้าวคือเก่า อันนี้ก็ต้มแซ่บ ต้มแซ่บไก่ใส่เห็ดนางฟ้า ที่เด็ดของเราก็จะเป็นไอ้ตัวนี้ ทอดแหนม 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 อันละ 15 บาท นี่ซื้อมาสี่อัน เอาไว้กินตอนเย็นด้วย นี่ อันละ 15 บาท ทอดด้วยไฟเบาๆ นี่ ทอดด้วยไฟเบาๆ ให้ดูใกล้ๆ เลย ทอดด้วยไฟเบาๆ ครับ กินกับข้าวเหนียว กินกับแจ่วแซ่บๆ สไตล์เรา โอเค เดี๋ยวเข้ามาดูกันอีกทีนึงตอนสุก โอเค <coughs> นี่ครับ สุกเรียบร้อย ย้อนแสงหรือเปล่านะ เดี๋ยวถ่ายตรงนี้ โอ้โห อันนี้คือสุกเรียบร้อยครับ ถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้ว โอเค อ่ะ แซ่บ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 สไตล์เรา โอเค เดี๋ยวมาดูตอนจัดขึ้นโต๊ะ โอเค โอเค หลังจากเราทำกับข้าวเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ จัดขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟ นี่แซ่บๆ อันนี้ก็เป็นแจ่วเหมือนเดิมนะครับ แจ่วปลาร้า แจ่วปลาร้าแซ่บๆ อันนี้ก็สิเป็นต้มไก่ ต้มไก่ใส่เห็ดนางฟ้า นี่ครับ ซื้อมาจากโรงอาหาร 20 บาท เอาง่ายๆ เอาง่ายๆ หลังจากที่เราเมื่อกี้เราทอดแหนมเรียบร้อยแล้ว จัดขึ้นโต๊ะพร้อมเสิร์ฟ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวอีก 10 บาท โอเค แค่นี้ก็พอ ทีเด็ดซิกเนเจอร์เราที่ไม่ค่อยได้เจอ นี่ครับ วันนี้ไปเจอก็เลยอุดหนุนมาสี่ก้อน ก้อนละ 15 บาท นี่ นี่ครับที่เราทอด ทอดเสร็จเรียบร้อย กินสองก้อน ตกเย็นก็เอาไปกินอีกสองก้อน เดี๋ยวไปซื้อข้าวเหนียวข้างหน้า ไม่มีข้าวเหนียวเราก็ซื้อข้าวเจ้าก็ได้ ก็ว่ากันไป โอเคครับ อ้าว อ้าว นี่ติดมาเฉยเลย อ้าว ติด ไหนๆ ก็ติดแล้วก็มาซะหน่อย น้ำพริก น้ำพริกเผาปลาย่าง นี่ อะไรแม่อะไรเนี่ย ถ้าเป็นเพจดังนี่รวยตายเลยเนี่ย น้ำพริกเผาปลาย่าง แม่อะไรวะเนี่ย แม่ปราณี โอเค โอเคนะครับ นี่กะจะประมาณนี้ โอเค โอเค ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ ขอบคุณหลายๆ ครับ